ค่ะ
ไปดูมติครม.หน่อยครับอาจารย์ครับเมื่อวานนี้ที่ฝากการบ้านอาจารย์ไปวันนี้มาส่งการบ้านด้วยใช่ไหมอาจารย์นะ
สบายใจแล้วใช่ไหมคะพี่ถนอม
อ่า สี่ล้านหกแสนแปดหมื่นกว่าครัวเรือนครับรออาจารย์อยู่ครับ
ก็โครงการประกันรายได้นะคะ แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่สี่อนุมัติแล้วนะคะ รอบปีหกห้าหกหกนี่แหละค่ะ เกณฑ์เหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องกังวลสามปีที่แล้วเคยได้ในเกณฑ์ยังไงก็เดินหน้าต่อปีที่สี่เช่นนั้น งบประมาณของโครงการประกันรายได้และโครงการคู่ขนานอื่นๆเนี่ยครม.อนุมัติกรอบ แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก ล้านบาทนะคะ แต่ว่าประเด็นที่อยากจะเน้นเป็นพิเศษก็คือว่าในส่วนของโครงการประกันรายได้อะค่ะ ในตอนแรกเนี่ยที่เสนอเข้าไปพิจารณาเนี่ยใช้กรอบวงเงิน แปดหมื่นหกพัน ล้านบาทนะ
ครับ
แต่ว่าณวันนี้อนุมัติที่คิดว่าจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินส่วนต่างเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท นั่นแปลว่า สถานการณ์ราคาข้าวไทยอะค่ะ มันดีขึ้นมาก จนทำให้เราเห็นว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเผื่อตัวเลขเพื่อจ่ายในราคาส่วนต่าง ราคาตลาดกับราคาประกันมากเหมือนที่เคยคาดการไว้ที่สูงถึง แปดหมื่นหกพัน ล้านบาทนะคะ เพราะว่าวันนี้เราส่งออกไปในประเทศกลุ่มตะวันออกกลางได้เยอะขึ้นมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอิรัก จอร์แดน โอมาน และอิหร่านแบบนี้ค่ะ แล้วก็บวกกับค่าเงินบาทที่ ที่อ่อนลงทำให้โอกาสการส่งออกข้าวเนี่ยเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นก็คิดว่าปีนี้ข้าวน่าจะราคาดีขึ้น และภาระงบประมาณที่จะต้องใช้กับโครงการประกันรายได้มันก็ถึงได้ลดลงไปเยอะมากอะค่ะ
เดิมทีเนี่ยก่อนเรื่องจะเข้าครม.ตอนที่ท่านตรีจุรินทร์ประชุมเรื่องนี้เนี่ยเฉพาะส่วนต่างเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก สักแปดหมื่นกว่าล้านใช่ไหมครับอาจารย์นะและรวมแล้วมันแสนห้าหมื่นแปดหมื่นหกพันรวมแล้วมันแสนห้าหมื่นล้านอ่ะตอนตอนที่ประชุมกันก่อนที่จะเข้าค
ใช่แปดหมื่นหกพันค่ะ ใช่
ที่
รม.
ค่ะ
คิดตัวเลขคร่าวๆเอาไว้
อืมใช่ใช่นี่หายไปเกือบครึ่งเลยนะอาจารย์นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ที่หายไปเยอะมากก็คือจากจากประกันรายได้เนี่ยแหละค่ะ ที่เราคาดการณ์ว่าใช้เงินน้อยมากจาก แปดหมื่นหกพัน เหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านเท่านั้นนะคะ
อืม
หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยล้านถ้าถ้าจะถ้าจะมองในมิติของบอกว่าเนี่ยรัฐบาลนะข้าวหอมมะลิหมื่นห้านะนอกพื้นที่หมื่นสี่นะ
ค่ะ
ข้าวขาวหมื่นหนึ่งนะอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะเราจะเห็นว่าต้องชดเชยต้องชดเชยตั้ง
กำหนดราคาไว้
แปดหมื่นหกพัน ล้านแต่พอรายได้มันดีขึ้นเราจะตั้งงบชดเชยแค่เพียง หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านแต่ไอตัวที่มันไม่ลดก็คือตัวที่รัฐจ่ายให้อะช่วยเหลือค่า
ค่ะไร่ละไร่ละพัน
ค่าพูดชาวบ้านเรียกว่าค่าเกี่ยวข้าวค่าเก็บเกี่ยวนะ
อืม
ไร่ละพัน
ไร่ละหนึ่งพัน
อันนี้ อันนี้จ่ายเต็มที่เหมือนเดิมค่ะ ไร่ละหนึ่งพันไม่เกินครัวเรือนละยี่สิบ
ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เคยได้ในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพค่าเก็บเกี่ยวได้เท่าเดิม
ครับ
แต่เราเชื่อว่าราคาข้าวมันจะสูงขึ้นกว่าราคาประกันเยอะอะ
ครับ
เพราะฉะนั้น ชาวนาก็แฮปปี้รัฐบาลก็ไม่ต้องจ่ายส่วนต่าง
อืม ค่ะ
เผลอๆเนี่ยหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเนี่ยอาจจะจ่ายต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้ก็ได้เพราะว่ามันจ่ายเป็นงวดถูกไหมไม่ได้จ่ายทีเดียวทั้งก้อนนะฮะ
มันก็ดูราคาตลาดไปด้วย
ใช่ค่ะมีทั้งหมดสามสิบสามงวดค่ะแต่ว่ายืนยันว่าไม่ว่าราคาจริงจะเป็นเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
เกษตรกรก็จะได้รับตามที่อย่างน้อยที่สุดราคาประกันมีเงินเข้ากระเป๋าแน่นอนค่ะ
ที่ประกันราคาเอาไว้ ค่ะ
อืม
ค่ะ อืม
คำถามต่อมาคือแล้วจะได้เมื่อไหร่ครับอาจารย์ครับเงินจะไหลเข้ากระเป๋า
งวดแรก
เร็วที่สุดค่ะเพราะว่าครม.ก็ย้ำนะสงสัยได้ยินเสียงที่ถนอมว่า
เกษตรกรวันไหน
พูดทุกวัน
คำถามที่ตามมาคือเมื่อไหร่
ครับเมื่อไหร่ใช่
ก็เรื่องนี้จากครม.เสร็จแล้วเนี่ยก็จะส่งไปยังธกสนะให้คณะกรรมการของธกส เอ่อเรียกว่าจัดระบบเรื่องการ จ่ายเงินเข้าสู่บัญชีของเกษตรกรที่คาดว่าไม่น่าจะนานละค่ะเพราะว่าไอ้เรื่องระบบมันเตรียมมาอยู่แล้วรายชื่อก็เป็นรายชื่อเกษตรกรกลุ่มเดิมที่ทำนาจริง มีข้อมูลอยู่ในกรมส่งเสริมการเกษตร
อืม
ก็เหลือแค่
อืม
การค่ะ
เมื่อ หลักการได้แล้วที่เหลือไม่น่าใช้เวลานานค่ะ
การจ่ายเงินคือจ่ายเงินส่วนต่างไปพร้อมๆกับเงินไร่ละพันบาทไปพร้อมๆกันในแต่ละงวดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เออ
ก็
ก็ฝากอาจารย์เพราะว่าอันนี้อันนี้ที่บอกว่าเมื่อไหร่เนี่ยคือนโยบายดีละชาวบ้านก็เฮละอ่ามติครม.เมื่อวานท่านจุรินทร์ก็ให้สัมภาษณ์รายละเอียดเรื่องนี้ชาวบ้านเฮแล้วบอกนี่ส่ง เฟซบุ๊ก มาบอกสบายใจฟังท่านจุรินทร์พูดว่าได้แน่ นะครับ
อืม
แต่แต่คำถามคือเมื่อไหร่อ่าคือฟังมาดูก็คือว่าตอนนี้น่าจะปลายเดือนนี้นะพฤศจิกายนรอธกส
ค่ะ ปลายเดือนพฤศจิกายน นี่เขา
ประชุมกัน
หลายหลายสื่อเขาคาดเขาเคาะวันที่ด้วยนะคะเขาเขาเดากันว่า
นะครับ ฮะ
ยี่สิบสองพฤศจิกายน
ยี่สิบสองพฤศจิกาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตามผู้จัดการใหญ่ธกส
ใช่ <laughs> ค่ะ
นะครับมาให้คำตอบชัดๆชี้ชัดๆไปเลยว่าจะเป็นเมื่อไหร่แต่ว่าอาจารย์ครับนี่ฝากในการบ้านกลับเลยว่า
เออ
อย่างเรื่องที่ครม.เคาะกรอบไปต้องจ่ายภายในหนึ่งเดือนอาจารย์จำได้เรื่องที่
ค่ะ
เงินของผู้สูงอายุนะ
ค่ะ
นะครับที่ว่าเป็นข้าราชการแล้วก็มาเบิกด้วยและต่อ
ค่ะ
อ่า
มาบอกไม่ได้ต้องคืน
ต้องกระหืนเงิน
คืนไม่คืนถูกดำเนินคดีกันมาพักหนึ่งตกลงมติคณะรัฐมนตรีก็ยกเลิกแล้วก็โอเคนะครับยอมคืนให้อะไรให้ทั้งหมดแล้ววางกรอบไว้หนึ่งเดือน ปรากฏว่าครบเดือนแล้วมันก็ยังไม่ไม่ไม่มีคำตอบครับอาจารย์ครับเรื่องนี้ครับ
ไม่คืนเขาไปให้เขา
โอเคค่ะเดี๋ยวรับไปตามให้
<laughs> ฝากการบ้านอาจารย์กลับนะเพราะว่านั้นในครม.
ยินยินดีค่ะ
ขนาดบอกว่า เดิมไม่มีกรอบเวลาที่ชัดเจนพอมีกรอบปั๊บมันยังเลยกรอบอีกอะครับเพราะงั้นอาจจะต้องย้ำตรงนี้นะอาจารย์นะ
ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะฝากพี่ถนอมและคุณเอช่วยเป็นสะพานเชื่อม <laughs> ทุกร้อนของชาวบ้านมาบอกด้วยนะคะยินดีไปติดตามให้ค่ะ
ครับ